สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็ออกบ้านออกเลาะคือเก่าเลยพี่น้องครับมาพ้อสวนองุ่นเพิ่นแม่พี่น้องอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละครับบ่คิดว่าเพิ่นสิมีสวนองุ่นที่ให้ผลผลิตแล้วเนาะพี่น้องครับ มาแล้วก็ขออนุญาตถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมได้รับชมคือเก่าล่ะครับ นี่ซื้อไรซื้อสวนเพิ่นนะพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเป็นผลผลิตพร้อมเด้อคันผมลงคลิปไปคันมันบ่ทันเบิดพี่น้องก็ลองมาเยี่ยมชมได้
เปิดสวนวันแรก เปิดสวนวันแรก้ขาย
โอ วันเปิดสวนพร้อมหมุนเด้พี่น้อง
สวนวันแรกขายก็หมดเลย
ขายเมื่อสวนแล้ว
เลี้ยงขนมจีนน้ำยาด้วย
<laughs> โอ้แสดงว่ามื้อนี้ได้ชมซื่อๆได้ล่ะครับเจ้าของสวนพุ่นที่กำลังตัดอยู่พุ่นเต
จ้าเจ้าของสวนอยู่ทั้งพุ่นค่ะ
เอา ก่อนอื่นก็ไปรู้จักกับเจ้าของสวนแล้วจะก่อนจากหน่อยก่อนพี่น้องครับบ่ผิดบ่ถูกอ่าเบิ่งดูพี่น้องนี่องุ่นบ้านโนนทองนี่เนี่ยพี่น้องเป็นหน่วยแล้ว เอาหน้าสวัสดีครับ เอาถือเอาไม้ไม้ใส่ไม้พัง ครับถือเอา
ได้ถือไหมพ่อ
ไม้ถือเอาแนวนี่มันเสียเสื้อจังใดครับ
สวัสดีค่ะ นางจินตนาสำรานอยู่บ้านนนทองตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เป็นเจ้าของสวนองุ่น
จ้า
สวนองุ่นอีหยังก็ผมบ่ทันอ่านว่างั้น
ไร่วีรพัฒน์
ไร่วีรภัทรเนาะ
จ้า
เป็นผู้ริเริ่มก้อนหมู่เลยติครับปลูกองุ่นเนี่ย
จ้า กองตำบลกวางโจนจ้า
บนพร้อมอำเภอพร้อมบ่
จ้า
ภูเขียวท่านมีบ่
บ่รู้
บ่น่าสิมี <laughs> หรือว่าผมบ่ทันรู้ไปไปได้แรงบันดาลใจแนวใดครับคืออยากลองปลูกองุ่น
เฮ็ดไร่อ้อย เฮ็ดไร่อ้อยมันเมื่อยหลายก็เลยเลิกไปเห็นของเพิ่นก็เลยอยากปลูกล่ะค่ะ
โอ้ไปเห็นอยู่ไสครับต้นแบบ
ไปเห็นอยู่เกษตรสมบูรณ์ค่ะ
โอ้น่าผมเคยสิไปถ่ายอยู่มั้งเกษตรสมบูรณ์แม่นบ่บ้านหนองแต้บ่
ติ สิแม่นติบ่แล้วบ่รู้จักฮอดบ้านเพิ่น
อ๋อ อันนี้ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้แม่นบ่นี่
จ้า
นานคล้ายๆคุ้นๆอยู่เนี่ย
เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดให้เนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นนั่นเพิ่นสี่สิบต้น
อ๋อ เพิ่นสี่สิบต้น
คอร์สของเพิ่นนี่สี่สิบต้นเพิ่นสิให้ตัวนี้
ใส่ให้
แล้วก็ให้ต้น
โอ้ให้แถมพร้อม
จ้าเพิ่นให้ต้นแล้วก็ให้ต้นนี้แล้วก็เพิ่นมาดูแลให้เดือนละเที่ย้
ครับโอ โอ้เพิ่นน่ะเพิ่นมาเบิ่งให้พร้อม
ให้ให้คำปรึกษาจ้า
นานแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมาบ่เดี๋ยวนี้มันเป็นหน่วยให้ผลผลิต
เดือนละเที่ย มา มาวังตอนที่สิได้ขายนี่ล่ะ
อ๋อดูแลหลังการขายอย่างดีด้วยซั่นน่ะ
จ้า
<laughs> ผมไปถ่ายแล้วดูแล้ว
ติ
<laughs> แสดงว่าของเจ้านี่มีจากสายพันธุ์ครับเนี่ย
<laughs> มีสาม
มีสามสายพันธุ์อันนี้ดกๆนี่พันธุ์เอียงนี่
มีสามจ้ะ อันนี้แบ็คโอปอ
แบ็กโอปอ แล้วองุ่นนี่มันออกเป็นหน่วยแล้วมันคือออกเป็นใบพร้อมมันเป็นใดครับเพิ่นจองไว้ทีเนี่ย
อันนี้อันนี้ <laughs> เพิ่นจอง
อ้ำจองบรรดาพี่น้อง
<laughs> องุ่นออก
<laughs> จองกันค้าต้น
องุ่นองุ่นออกออกออกหน่วยเป็นกระดาษนะ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งดูอันพืชแปลกๆมันก็เป็นอย่างที่แหละครับขันมันมีหน่อยก็ต้องจองกันซะบ่ได้กินเด้อพี่น้องครับเห็นบ่
อ่า
มีไม่เยอะ
อ่า
ของมีหน่อยครับมันพื้นที่ใกล้บ้านก็ต้องจองเด้อพี่น้อง
อ่า มันต้องจอง จ้า
เพราะว่ามันบ่ทันเพียงพอเนาะแล้วปลูกจากจากต้นครับเนี่ย
จ้า ยี่สิบเก้าต้นจ้ะ
ยี่สิบเก้าต้นในพื้นที่หลังบ้านประมาณเท่าใดครับ
หนึ่งงานหนึ่งงานค่ะ
หนึ่งงานเนาะนี่พี่น้องเบิ่งเขาก็ปลูกได้หลายต้นอยู่เด้พอเห็นบ่ ปลูกได้จากพันธุ์ก็น่าผมลืมแล้ว
สามสายพันธุ์จ้ะ
สามสายพันธุ์นี่แบ็กโอปอ
อันนี้แบ็คโอปอ อันทั้งหน้านั่นนิ้วมือแม่มด
โอ้ทั้งหน้าแหลมๆนั่นน่ะไปเบิ่งใหม่ๆบ่น่าว่าทั้งพี่ทั้งพี่ใหม่ใส่
จ้า
โอ้มีป้ายติดไปเลย
โอ้ย จะแม่นเอากันมาออกอากาศคักแน่เนาะ
นี่พี่น้องโอ
ผู้หนึ่งบ่เคยเว้าแห้ม
นี่พันเล็บมือนางติพัน
จ้า นิ้วจ้า
นิ้วนิ้วอิหยังก็
นิ้วมือแม่มด
โอ้นิ้วมือแม่หมดผมเปลี่ยนชื่อสายพันธุ์ในเพิ่นหมดแล้ว
เปลี่ยนหนอสายพันธุ์ให้กันเว้ย้
โอ มันสิยาวๆจอมหมดแล้วอีกโอ้ยพี่น้องไอ้จังได
จ้านี่เพิ่นจองหมดแล้วจ้า จ้า โลละสองร้อยห้าสิบนี่เพิ่นจองหมดต้นเลย
โอ้นี่โลละสองร้อยห้าสิบเมาเลยผู้เดียวเลยติเนี่ย
สามคน
มันแซ่บดีครับรุ่นเนี่ย
บ่รู้คือกัน
อันแต่ละพันนี่ราคาเดียวกันบ่
บ่ค่ะ
โอ้มื้อนี้เปิดเปิดสวนมือแรกแห้งมันขายขายดิบขายดีแล้ว
จ้า
ขายเกียบเบิดว่าง่ายๆเนาะพี่น้องขายเกียบหมดเลยเนี่ยคนนะพี่น้องผมก็สิได้ก้มจังหน่อยเนาะก่อนญาติเลยไงอันซ่ามันสิเหลียวบ่เห็นหน่วยงานแล้วพันนี่เลยครับพันเฮิมเฮิมนี่เขาเอิ้นพันหยังนี่
จ้า จ้า อัน พันนี่ไว้มะละกาค่ะ
ไว้มะละกา
จ้า
เอาคือหน่วยป้อมบ่แม่นหน่วยลีติไว้มะละกา
อัน มันบ่ทันได้นั่น
มันบ่ทันลีติ
อันจุ้มสกากากานี่แหละเจ้า
อ๋อ
นี่แต่ได้ถามร้านพันแท้ๆก่อน
เอ๊ะไว้มะละกามันต้องลีบ่แม่นเลยเคยเคยกินตั้งแต่เป็นเด็กน้อยที่เพิ่นว่านไง
มันเป็นอัน อัน อันบ่อันอันนึงน่ะมันสิเป็นอัน อย่างสกาลาต้า
ที่
บ่รู้ว่านี่สิเป็นสกาลาต้าหรือใบมะละกา
อืมอันนี้มันเดี๋ยวมันจะสุกเดือนใดครับอันนี้
หืม
มันจะออกเดือนใดนี่
อันนี้สิได้ขายกลางเดือนมกรา
อ๋อกลางเดือนมกรา
บ่เกินวันที่ยี่สิบมกรา
นี่ แสดงว่าแต่ละพันธุ์นี่มันสิสุกบ่พร้อมกัน
แมน
ทั้งนี้นี่คือยังแต่ต้นแล้วว่าพันธุ์หยังเบิดแล้วนี่
อันพันนี่พันพันดูไบ
พันธุ์ดูไบโอ้มันบ่เป็นหน่วยติ
มันบ่เป็นหน่วย
เอาคือว่าสั่น
มันบ่งามเป็นดินเป็นใดมันดินดินมันคือสิ
โอ้เป็นน้ำดินอีก
ดินคือสิเค็มจ้าเพิ่นว่าดินดิน
แสดงว่าบ่แม่นปลูกหม่องใดก็สิปลูกได้ด้วยซั่นน่ะแม่นบ่
บ่ค่ะเพิ่นว่าดินดินมันเค็มโพดเพิ่นเพิ่น้ว่า
โอ ดินมันเค็มอีกก็ปลูกบ่ได้อีกพี่น้องมึงรู้พุ่นน่ะ
จ้า
อ่าอันนี้พันธุ์นี่ก็ดกเติบเด้เนาะครับนี่แม่
จ้านี่ดก ดกแล้วมันสิหน่วยใหญ่เพิ่นว่าถ้ามันพอพอขายนี่เพิ่นว่ามันสิหน่วยใหญ่กว่านี้
อืม ไว้ไง อ๋อนี่มันเริ่มเฮิมเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
จ้า แม่นคันบ้านเฮาก็สิเริ่มเฮิม
นี่พี่น้องกำลังกำลังเข้าสีเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
จ้า
กำลังเข้าสีแล้วย่างดกเลยพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาจองกันอีกแล้วเนี่ยพี่น้อง
จอง
นี่มีแล้วเนี่ยพี่น้องนี่
จองไว้แล้ว
เห็นบ่ครับปลูกพืชได้นี่
มื้อเนี่ย อ่ะ จ้าอันนี้ก็จองแล้วเนี่ย
จองแล้วหน้าผมเนี่ยเห็นบ่
อืม
บ่ต้องคิดว่าปลูกแล้วสิไปขายใส่พี่น้องเพิ่นนำมาเองครับนี่
จ้าไม่ต้องขึ้นยากอ่ะ
อ๋ออย่าไปคิดยากขันของแนวมันบ่บ่หลายเนาะ มันคือบ่มีคนมาจองอ้อยผมคือจังจององุ่นเจ้าแน่นี่หือโอ้เราได้เป็นสามแถวเนาะ
มี จ้ามันเป็นสามแถว
อ่าลงทุนขั้นแรกที่เบิดหลายปานใดครับนี่
พร้อมพร้อมขายนี่เบิดไปแสนสาม
แสนสาม
จ้า
อันนี้ออกผลผลิตปีแรกบ่ครับ
จ้ารอบแรก
อ่าพี่น้องก็ได้เบิ่งพร้อมผมเด้อซั่นน่ะ
ผลผลผลิต อันนี้ผลผลิตรอบแรก
รอบแรกเลยนี่จองแล้วเนี่ยพี่น้อง
จ้า จ้า นี่ผลผลิตรอบแรก
รอบแรกเลยแต่ว่าปีหนึ่งเพิ่นวันเป็นจากเทีย
เพิ่นว่าเป็นสองเทื่อจ้ะ
เป็นสองเทีย ก็สิบ่ได้คืนทุนภายในปีแรกนี่บอกครับ
ก็บ่รู้คือกันล่ะแต่ว่าดีพันได้ครึ่งอยู่
อืม วันเครื่องอยู่ มันก็วันขายเนาะมันต้องก็ขายแถวนั้นนึง
บ่เอาดอกทุน บ่ บ่เอาดอกทุนเอาแต่กำไรอย่างเดียว
เอาก็ต้องคืนทุนก่อนว่ะนี่ได้ป้ายจองไหมพี่น้องเป็นตายินดีปีดาน้ำเล่าอิหลีได้พี่น้องครับพุ่นนะ
อ่า
อ๋อลงทุนงานหนึ่งนี่เนาะเฮ็ดได้เลยขั้นต่ำแล้วมันบ่ครับงานหนึ่งเนี่ย
จ้า จ้างานที่นี่มันงานหนึ่งพอดี
ก็เลยจำกัดตาม
ในคอร์สของเพิ่นหาหาหมื่นนี่คือสี่สิบต้น แต่ที่ดินเจ้าของมันบ่พอ
อ๋อก็เลยได้คือ
ตามที่จริงมันสิได้หลายกว่านี้แต่ที่ดินบ่พอ
ครับ โอ้คันห้าหมื่นได้ได้อย่างเนี่ยห้าหมื่นเอา
หาหมื่นได้ได้สายนี่
ได้สายพร้อม
สายนี่แล้วแล้วก็นี่ละแล้วแล้วก็ต้น
ครับ
แล้วเพิ่นก็มาปลูกให้
ปลูกให้แล้วพวกโรงเรียนนี่
แล้วเพิ่นก็มา โรงเรียนเฮาเฮ็ดเอง
โรงเรียนเฮ็ดเองอีกแต่ว่าเพิ่นก็สิมีแนวทางให้แม่นบ่
จ้า มีแต่อัน
อืม
บัดนี้เพิ่นก็นั่นเฮาแล้วเฮาก็มาเฮ็ดเอง
ครับเขาเอิ้นองุ่นในโรงเรียนบ่เนี่ย
ลงทุนเอง แม่น
กันแดดได้แต่ว่า
องุ่นเฮานี่หน่วยองุ่นนี่สิบ่มีถึกน้ำถึกฝนเลย
ครับ หม่องต้นองุ่นสิเป็นพลาสติกอันนี้ที่ถือฝนได้อยู่เป็นมุ้งแม่นบ่เนี่ยหม่องโล่งๆเนาะ
จ้า แม่น น้ำฝนสิลงให้
นั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่การลงทุนกันหลายแล้วราคาก็สูงเขาขายโลละสองร้อยห้าสิบพุ่นเด้พี่น้องครับ
จ้า บ่แม่นโลละร้อยห้าสิบ
โอ้อันนี้โลละร้อยห้าสิบ
จ้าอันอันนั่นยังค่อยสองร้อยห้าสิบอันนี้โลละสองร้อยน่ะ
นั่นพี่น้อง อันนั้น อันนี้โลละสองร้อยมีสามราคาพุ่นเด้พี่น้อง
จ้ามีสามราคา
เห็นบ่ปลูกองุ่นเนี่ย
อ่า
ป้าดปลูกปีนึงมันต้นใหญ่ปานนี้ดีครับเนี่ย
มันก็จำนี่แหล้วก็บ่คิดว่ามันสิต้นใหญ่ปาน
มันทันพอปีบ่
ได้ปีกว่า
โอ้ปีกว่าค่อยให้ผลผลิตรุ่นแรก
จ้าตาตามที่จริงนี่ อันแปดเดือนเฮาสิได้เฮ็ดเอาหน่วย
ครับ
แล้วบัดนี้ อันมาเฮ็ดเอาหน่วยว่างเดือนห้าปีกายเนี่ยมันซบแดดซบซบแล้งเนาะบัดนี้อากาศมันร้อนหลายแล้วบัดนี้
ครับ อืม
มันก็เลยห่วงเบิดมันเลยบ่ติด
อ๋อ
เลยมาได้เฮ็ดเอาอันนี้ ตามที่จริงมันสิได้ขายสองรอบนี่แล้ว
ครับ ครับ โอ้แสดงว่าเอาเป็นรอบแรกเอาละ
จ้า จ้า
มันก็ได้หลายปีอยู่บ่แม่นหรือเพิ่นว่าได้จากปี
เพิ่นก็ว่าได้เป็นเก้าปีสิบปียี่สิบปีพู้นแหล้วเพิ่นว่าแหม
พุ่นน่ะ เห็นบ่นี่บ่ได้ไปใส่เลยดูแลอยู่ในบ้านเด้นะครับเราปลูกองุ่นในบ้านแท้ๆเด้พี่น้องครับนี่กลางบ้านเลยพี่น้องหาง่ายๆมันน้ำหาใส่ก็เห็นเนาะครับใส่น้ำอีหยังหดครับเนี่ย
บ่ได้หายาก ใส่น้ำบาดาล
เอาเอาน้ำบาดาลเลย
ก็เปิดก๊อกน้ำประปามาเลยแหละ
โอ้ต่อต่อใส่มาเลย
จ้า ใส่ต่อมาเลย
นี่พี่น้องปลูกง่ายๆ
แล้วก็มาแล่นสายให้เรา
การ ทำโรงเรือนนี่เลยครับเบิดงบหลายบ่นี่ทำโรงเรือนนี่
ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วล่ะเบ็ดเสร็จเทิงเทิงหมดทุกอย่างเทิงซื้อต้นพันธุ์เทิงเขาดูแลให้เนี่ยเบิดแสนสาม
อืม แสนสามในพื้นที่หนึ่งงานเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
พร้อม จ้าพร้อมขาย
แต่ว่าเลี้ยงขาย
ซื้อปุ๋ยซื้อยาหมู่นี่ล่ะรวมเบิดแล้วล่ะแสนสาม
อืม แต่ว่าเพิ่นก็มาดูแลให้อยู่เนาะเอาง่ายๆเนาะ
จ้า จ้า
พอเก่งแล้วเพิ่นค่อยสิปล่อยทิ่มแม่นบ่บัดนี้
จ้า
<laughs> แล้วพวกปุ๋ยพวกยานี่เด้ครับมันมีขายบ่ล่ะน้ำบ้านเฮานี่
เฮาอ่าก็เพิ่นเอามาให้ล่ะ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นผู้แรกที่ปลูกเนาะ
เฮาก็โทร จ้า แล้วเพิ่นเพิ่นเซามาอยู่แต่ว่าความค่าปรึกษานี่ปรึกษาได้ตลอด
อ๋อก็โทรปรึกษาก็ได้
จ้าโทรปรึกษาเพิ่นเอา
วิดีโอคอลเว้ากันก็ได้เนาะ
แม่นซุมื้อนี้ทันสมัยแล้ว
นี่ล่ะพี่น้องครับผู้ใดอยากลองของแปลกบ่ต้องหาตลาดยากมีแต่ตลาดแล่นต่ำเราเลยสมอง <laughs> ขนาดเปิดสวนมื้อแรกกันยังเก็บเบิดเครื่องสวนแล้วแม่พี่น้อง ผมมาเห็นป้ายผมก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งนี่แหละครับผมก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจเนาะครับเนาะหาลางคนก็เฮ็ดอ้อยมาโดนจังแล้วว่าจังผมก็เฮ็ดอ้อยคือกันล่ะพี่น้อง
เฮ็ดไว้จนเมื่อยแล้ว
เฮ็ดอ้อยจันเมียจันล่าก็นานรวยคือเพิ่นเพิ่นเลยเฮ็ดแบบที่ล่ะพี่น้องคันผู้ใดมักในสายแบบนี้มักกินองุ่นมัก มีพื้นที่จำกัดก็ลองปลูกเบิ่งคือเราเด้อพี่น้องครับนี่ผมมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วคันสนใจรายละเอียดต่างๆก็เบอร์โทรตามป้ายหน้าสวนว่าหั่นล่ะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามเราคันอยากมาจองก็มาจองเอาได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ ได้สิบนาทีพอ